มาติดตามภารกิจของแม่ทัพภาคที่สี่นะคะที่ได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมศูนย์เฝ้าชายแดนไทยมาเลเซียค่ะย้ำเรื่องของการบูรณาการด้านความมั่นคงควบคู่ไปกับการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งค่ะ พลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พร้อมกับคณะค่ะมีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมศูนย์เฝ้าตรวจชายแดนที่ สี่สี่ศูนย์หนึ่ง นะคะแล้วก็ชุดตรวจเฝ้าชายแดนที่ สี่สี่ศูนย์ห้า สังกัดหน่วยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะเพื่อที่จะรับฟังผลการปฏิบัติงานและมอบหมายนโยบายแปดกิจสำคัญในการดูแลพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียโดยแม่ทัพภาคที่สี่ค่ะมีการมอบเรื่องของแนวทางเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาความปลอดภัยสร้างความเชื่อมั่นให้แก่พี่น้องประชาชนแล้วก็เน้นเรื่องของการบูรณาการการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะกับสอบต.ค่ะเพื่อที่จะให้การพัฒนานั้นได้เข้าถึงพี่น้องประชาชนเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนให้เป็นศูนย์กลางการพัฒนาพร้อมกับกำชับให้ประชาชนค่ะในเรื่องของการทำงานกับชุดคุ้มครองตำบลอย่างใกล้ชิดในการขับเคลื่อนงานพัฒนาไปพร้อมกันกับการป้องกันในการลักลอบนำเข้าส่งออกสิ่งของผิดกฎหมายแล้วก็ยาเสพติดโดยให้มีการตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวดแล้วก็ต่อเนื่องเพื่อความสงบเรียบร้อยและมั่นคงของพื้นที่ชายแดนใต้ค่ะ
จากนั้นนะครับทางด้านของแม่ทัพภาคที่ สี่ พร้อมด้วยคณะได้มีการลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สยี่สิบสอง ตำบลเมาะมาวี อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี เพื่อที่จะรับฟังผลการปฏิบัติงานและก็มอบนโยบาย แปด กิจสำคัญ เป็นแนวทางในการดำเนินงานพร้อมกับสร้างขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ โดยมีทางด้านของพันเอกอุเทนจีนทองหลาง ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สยี่สิบสอง แล้วก็กำลังพลร่วมกันให้การต้อนรับโดยทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่นะครับก็ได้มีการเน้นย้ำให้ทุกหน่วยดำเนินงานเชิงรุกบูรณาการการทำงานร่วมกันกำชับให้ดูแลฐานปฏิบัติให้มั่นคงปฏิบัติงานด้วยความรอบคอบและสื่อสารเชิงบวกกับประชาชนพร้อมกันนี้ครับทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่ก็ยังได้มีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้แก่กำลังพลอีกด้วยเพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่สร้างพื้นที่ปลอดเหตุประชาชนปลอดภัยอย่างเต็มศักยภาพครับ